แนวรับระยะสั้นๆจะอยู่ตรงไหน ช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามคอนเทนต์ Exclusive นี้จากคุณยิ้มกันค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ต้องขออภัยที่ไม่ได้มาในรูปแบบของการถ่ายทอดสดนะครับ แต่ว่า เนื้อหาที่เป็นวิดีโอเนี่ยก็จะอัปเดต เหมือนเดิม เพราะว่าเพิ่งทำเมื่อตอนคืน วันพุธนี้นะครับ สำหรับตัวการดู SET Index อันดับแรกเนี่ย ถ้าท่านที่ติดตาม รายการมานะครับ ก็คือผมจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า ตัว Market Breadth เป็นตัวดูตัวหลัก ในการดูทิศทางขึ้นลงของ SET Index เรามาดูกันนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 3 เนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ ที่เขา ตัดกันขึ้นเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 3 เดือนก่อน พอเขาตัดขึ้นเนี่ยทรงมันไซด์เวย์อยู่ตรงนี้ ดังนั้นทุน ของคนที่ใช้ Market Breadth อ่ะก็จะอยู่ประมาณ 1,100 นะครับ 1,100 ตรงเนี้ย นี่นะครับ แล้วก็รันเทรนมาเรื่อยๆ ย้อนอีกทีนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูเผื่อเราเพิ่งเจอกันนะครับ 703 เนี่ยจะเป็น หน่วยเป็นตัวนะครับ ก็คือหุ้น 703 ตัวที่ ราคาเขาเนี่ย มากกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 20 วัน ในตัวเขา ส่วน 219 เนี่ย จะเป็น หน่วยเป็นตัวเช่นเดียวกันนะครับ ที่ราคาปิดเนี่ย ที่ราคาปิดเขาเนี่ยอยู่น้อยกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันในตัวเขา ผมก็เขียนโค้ดมาแล้วก็ให้นับ หุ้นพวกนี้ทุกวันนะครับ นับทุกวัน ดังนั้น 703 บวก 219 เนี่ย มันก็จะเป็น หุ้นใน mai บวก SET Index นั่นเองครับ ดังนั้นที่เซ็ตเขาขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะว่า มี หุ้นกระทิงมากกว่า หุ้นหมีนั่นเองนะครับ แล้วเราก็คุยกันมาเรื่อยๆว่า มันมีจุดหนึ่งที่ เซ็ตเนี่ยเขาเคลื่อนที่เป็น Double Bottom แล้วก็ผ่านชนะข้างบนมาแล้ว แต่ว่ามันเหมือนมันติดอะไรอยู่ตรงนี้ครับ เมื่ออาทิตย์ก่อน ตรงนี้นะครับ เส้นนี้ก็คือ เส้นแนวต้านที่ผมบอกว่าต้องเอาชนะให้ได้นะครับ เส้นนี้ค่อนข้างสำคัญ มันเป็นเส้นแนวต้านที่ถูกลากมาตั้งแต่เรียกว่าระยะทางเนี่ยเป็น time span ที่ยาวนานมาก ตั้งแต่พศ 2009 นะครับ 2009 เนี่ยแล้วมันจะเป็นจุดสัมผัส จุดสัมผัสตรงนี้ จุดสัมผัสตรงนี้ แล้วก็ พอมันทะลุลงมาเนี่ย มันก็ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วมันก็ทำเป็นเด้งขึ้นไปโดนตบลงมา เด้งขึ้นไปใกล้ๆเนี่ยโดนตบลงมา แล้วก็ จุดวัดใจมันอยู่ตรงนี้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เส้น แนวต้านขนาดมหึมาเนี่ยครับ มันก็ โชว์ฝีมือทุบลงมาคราวก่อนนะ 20 จุด ตรงนี้นะครับ จน วันจันทร์วันอังคารวันพุธ ตรงเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยที่เพิ่ง ชนะขึ้นมาได้นะครับ ก็คือพุธที่ 6 สิงหานี่แหละ แล้วพอเขาชนะขึ้นมาได้เนี่ยครับ ตามที่บอกว่าเส้นเนี้ยถ้าจะชนะต้องกระโดดขึ้นมาเลย พอเขากระโดดขึ้นมาได้มันก็พุ่งขึ้นอย่างนี้นะครับ มันหมายความว่าไงก็คือ ทุนที่คนใช้ Market Breadth อะสะสมอยู่อะตั้งแต่ 1,100 ก็คือถ้าเขาขึ้นมาแล้วเขาสามารถยืนบนเส้นนี้ได้นะครับ แบบไม่เป็น whipsaw ประมาณ 4-5 วันเนี่ย ก็คือเงินอีกก้อนหนึ่งอะมันจะ เข้ามาเรื่อยๆนะ เพื่อที่จะพยายามให้ขึ้นไปต่อให้ได้นะ ก็ถือเป็นวันแรกที่เอาชนะเส้นนี้ได้นะครับ พอย้อนกลับไปดูเนี่ย เราไปดูอีกประเด็นหนึ่งนะ ทีนี้พอเราเห็นภาพหลักสำคัญนี้นะครับ เราก็ไปดูเรื่องของ time frame week time frame day อะไรกันไป เพราะเราดูด้วย multi time frame analysis ดังนั้น time frame week เนี่ย เราดูแล้วก็มองว่ายังเขาต้องใช้ความพยายามอีกระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะชนะอิชิโมกุด้านบนได้นะ ดังนั้น week ก็ปล่อย question mark ไปก่อน เราใช้น้อง time frame day กับ time frame 60 สู้กันไปก่อนนะครับ ซึ่ง time frame day เนี่ย เส้นนี้ก็คือเส้นแนวต้านขนาดมหึมาที่ ผมใช้โปรแกรมลากใน MB Poker นะครับแต่โปรแกรมเนี้ยชื่อ eFin อ่ะอันเนี้ยเราก็ลากด้วยมือของเราเองเนี่ยแหละแต่มันจะลากยากนิดนึงแต่ก็ slow motion ให้ดูว่า ในสัปดาห์นี้เนี่ย ไม่ควรหลุด เส้นนี้ลงมานะครับไม่ควรหลุดเส้นนี้ลงมา ตรงนี้นะครับไม่ควรหลุดลงมา แล้วเขาก็ต้องยืนให้ได้ ในเวลาที่เหลือก็คือ วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ย อีกแท่งหนึ่งก็ ยังไงก็ตามนะครับควรจะยืนให้ได้ เนี่ย ถ้าอยากจะพิสูจน์ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่วิปซออย่างนี้นะ ก็ต้องยังไงก็ต้องยืนให้ได้นะครับ ทีนี้พอเรามาดูเรื่องของ ระยะสั้น ที่ไม่สั้นมากนะครับที่สั้นแบบพอดีก็คือ กราฟ60นาทีเนี่ย เหมือนเดิมครับเวลาเราดูว่า เราจะตี channel ยังไงเนี่ย เราเริ่มจากการหา พวก Divergence ไปก่อนก็คือ ได้แก่พวก bullish divergence ครับ อย่างเช่นราคาขึ้นไปตรงนี้นะ แล้วก็ MACD เขาลงมา แต่อันเนี้ย ผมจะบอกว่า ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวล เพราะว่าถ้าไม่หลุด Channel เนี่ย มันก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ บวกมี Market Breadth มาช่วยสนับสนุน อันนี้เราบอกด้วยความแต่ห้ามประมาทนะครับ จะเทรดอะไรเนี่ยห้ามประมาท ทีนี้ พอเรา ได้เส้นองศาข้างบนนี้แล้วนะครับเหมือนเดิมครับ ก็หยิบเส้นเนี้ยเอาลงมาวางข้างล่างต่อเป็น channel ขึ้นไป เราก็ทำการ Copy เส้น เห็นไหมครับก็จะได้องศาตรงนี้ ดังนั้น Set Index เนี่ยก็จะวิ่ง ปอกแป๊กปอกแป๊กไปตาม Channel ของเขาใน 60 นาที ไม่ได้แบบการันตีว่ามันจะวิ่งอย่างนี้นะครับ แต่ Trend Following อ่ะ จะตีกรอบไว้ก่อน ทำไฟฉายไว้ก่อนเหมือนรถยนต์นะครับที่ เห็นแค่ไหนก็เทรดแค่นั้นครับ ไฟเขาจะสว่างประมาณนี้ไฟรถไปได้แค่ไหนก็ วางแผนได้แค่นั้นนะครับ ก็ประมาณ3 เดือน6 เดือนอะไรเงี้ยที่มองเห็นถ้าเราใช้เครื่องมือประมาณนี้นะ แต่แบบจะเป็น แบบไฟยาวอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่เครื่องมือแต่ว่าส่วนตัวผมถนัด ตีเส้นแล้วก็ดูโมเมนตัม วางกรอบไว้ว่าโมเมนตัมเขาจะไปทางไหนเนี่ย ตามเส้นที่เราถนัดนะครับก็คือเป็นรถยนต์เนี่ย มีไฟปานกลางอะถ้าจะต๊อกไฟสูงขึ้นหน่อย ก็ไปได้แค่เนี้ย ก็คือดูเกมดูกรอบของเขา อันนี้ก็จะ ดูว่า ถ้าเขาจะไปอะครับเขาก็ไปตามอย่างเงี้ยไปตาม เรียกว่าเราเรียกว่า upward channel นะครับ ที่เห็นเนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่หลุดเส้น B นี่นะครับอันนี้เส้น A นะ ถ้าเมื่อไหร่หลุดเส้น B เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึง เนี่ยถ้าสมมุติเมื่อไหร่หลุดนะครับหลุด เส้น B ตรงเนี้ยแล้วก็หลุดอิชิโมกุลงมา ถ้าในกรณีที่หลุดปุ๊บเรามองอะไรนะครับเรามองเรื่องของ ตัว พวกนี้ว่าอย่า อันดับแรก ถ้าสมมุติเขาจะไม่ไปต่อแล้วก็สิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นจุดสูงสุดอย่างนี้นะครับ อันดับแรกอย่าหลุด ตัว วีคนี่นะครับถ้าเป็นการแสดงผลนี้นะอย่าหลุดอย่างนี้ แล้วก็อย่าหลุดเดย์ลงมานี่นะครับ ถ้าเอาชัวร์ๆเนี่ยก็คือ อย่าหลุด ขอบล่าง day ลงมาแบบนี้ดีกว่า อย่าหลุดขอบล่าง day ลงมา แล้วหลังจากนั้น อย่าให้ ตัว Market Breadth เขาจุบกันแบบเนี้ย อันเนี้ยไม่ดีละ หมายความว่าไงก็คือคนที่ มีทุนตรงนี้เนี่ย มีทุนตรงเนี้ย ก็จะเริ่มทยอยขายออก มันอาจจะเป็นทรงอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับตัว Market Breadth ก็คือ ถ้าท่านสังเกตดูเนี่ย บางทีสัญญาณ sideway อ่ะมันบอกให้ออกแล้วอย่างเช่นตรงนี้ อย่างเช่นรอบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย SET sideway อยู่นะ SET sideway อยู่ไม่ได้ร่วงแรงอะไรเลยนะครับ แต่มันให้ออกแล้ว ตรงนี้ก็เหมือนกันสำหรับเครื่องมือ Market Breadth คนที่ใช้อะครับ บางทีมันขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาไม่ไปต่อแล้วมัน sideway อย่างเงี้ย ทั้งที่ sideway นะครับ Market Breadth ตัดลงก็มี ดังนั้นคนที่ มีหุ้นโดยใช้ Market Breadth ถ้ามันตัดลงอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่ม ทยอยออก หรือว่าบางที เขาก็จะไม่ซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่หุ้น บางทีหุ้นก็จะหลุด trailing เอง แบบนี้ก็มีนะครับ ดังนั้นสรุปอีกทีว่า หุ้นที่ ชนะตัว เซตที่ชนะเส้นแนวต้านมาขึ้นมาเนี่ย ก็คือเส้นเนี้ย ช่วงนี้นะครับ พฤหัสศุกร์ แล้วก็อาทิตย์หน้าจันทร์อังคารพุธพฤหัสเป็นไงก็คือ อย่าหลุดลงมาแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ ก็ยืนให้ได้นะครับ ยืนให้ได้ แล้วก็ถ้าแบบสั้นสุดๆ ถ้าเป็น Channel ก็ตาม เรื่องของแนวคิดการสร้างกรอบ Channel ตรงนี้นะครับ ว่า อย่าหลุด Channel ในกราฟ 60 นาทีลงมานะครับ นี่นะครับ อย่าหลุดลงมา มันก็จะไปเรื่อยๆ แล้วจริงๆอยากให้มันทะลุแทงขึ้นไปอย่างนี้นะ จะดีมากๆ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยว วันพฤหัสหน้าก็เจอกันตามปกตินะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ